ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมา สั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนั่งตามสบาย เมื่อญาติโยมทั้งหลายนั่งตามสบายแล้ว เราก็จะได้มาเจริญกุศลร่วมกัน อีกประการหนึ่งนั่นก็คือการฟังธรรมของสัพพุรุษ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น การฟังธรรมของสัพพุรุษ นั้นเป็นสิ่งที่หา ฟังได้ยากในโลก นะเพราะว่า กว่าที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาแต่ละพระองค์ก็ต้อง อาศัยระยะการเวลา ในการสั่งสมบารมี ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่สัตว์ทั้งหลายจะมีโอกาสได้ฟังธรรมของสัพพุรุษนั้นจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากที่สุดในโลกอยู่ ธรรมของสัพพุรุษ หรือที่เรียกว่าพระสัทธรรมนั้น ก็ได้แก่เป็นธรรมที่ ผู้ใดก็ตามเมื่อมีโอกาสได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ย ก็ย่อมจะทำให้อินทรีย์ทั้งห้าประการ คือศรัทธา สติ วิริยะสมาธิและปัญญา ที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ย่อมจะมีโอกาสได้เกิดขึ้น อินทรีย์ทั้งห้าประการ ที่เกิดขึ้นมีอยู่แล้ว ก็จะถึงความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และในขณะเดียวกันนั้นกิเลสชนิดอย่างหยาบ ก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาใกล้ เมื่อกิเลส ใหม่ไม่มีโอกาสเข้ามาได้นะกิเลสเก่า ก็จะถึงความ ถูกทำลายลดน้อยเบาบางลงไปเรื่อยๆ เอ่อฉะนั้น ธรรมของสัพพุรุษหรือที่เรียกว่าพระสัทธรรมนี้ เป็นธรรมะที่ให้ประโยชน์แก่ผู้ฟังผู้อ่านผู้ศึกษาเล่าเรียน นะ และธรรมของสัพพุรุษ หรือที่เรียกว่าพระสัทธรรมนี้ ก็ได้แก่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด หรือบางอาจารย์ท่านบอกว่า ธรรมที่จะทำให้อินทรีย์ทั้งห้าประการ ถึงความเจริญรุ่งเรืองแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆนั้นก็ได้แก่พระอภิธรรม แล้วก็พระสูตรบางสูตรอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของอาจารย์บางท่าน เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระสัทธรรมซึ่งเป็นคำสอนของสัพพุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นนี้ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่หาฟังหาอ่านหาศึกษาเล่าเรียนได้โดยยาก ถึงแม้ว่าจะมีอยู่ในโลกนี้ แต่ว่าอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายนี่ก็จะ ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยพอใจที่จะฟัง อ่านหรือศึกษาเล่าเรียน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า อาศัยอำนาจของกิเลสต่างๆมีราคะ หรือโลภะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาเป็นต้น ที่เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของเรานั่นเองคุณโยม ซึ่งกิเลสต่างๆนี้เนี่ย เป็น ตัวอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของเรา เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ ทำให้สัตว์ทั้งหลายนี่กระทำทุจริตกรรมลงไป แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลาย เสวยความทุกข์อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ เสวยทุกข์อยู่ในสังสารวัฏตลอดระยะเวลาที่ยาวนานมาก เพราะอาศัยอำนาจของกิเลสเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายที่ไม่ยินดีในการฟังธรรมเพราะอำนาจของกิเลส เมื่อกิเลสมันมีกำลังแก่กล้าแล้วเนี่ย ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราเกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่าย ในการฟังในการศึกษาและเรียนของพระคำสอนซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย บัณฑิตท่านกล่าวเอาไว้ว่า ผู้ใดก็ตามไม่ได้เจริญอินทรีย์ทั้งห้าประการ นะก็จะเป็นเหมือนกับบ้านเมืองที่ปราศจากผู้ปกครอง เป็นบ้านป่าบ้านดอน เอ่อที่ขาดผู้ดูแลปกครอง ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทุกคนก็ กระทำอะไรได้ตามอำเภอใจ นะบ้านเมืองที่ขาดคนดูแลนะคุณโยม นะคนทุกคนนี่จะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ โจรผู้ร้ายก็จะชุกชุม นะ เอาเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย บ้านเมืองก็จะ ขาดความสงบร่มเย็นหาความสุขไม่ได้ อุปมาข้อนี้ฉันใด จิตใจของสัตว์ทั้งหลายที่ไม่ได้เจริญอินทรีย์ทั้งห้าประการก็ฉะนั้นเหมือนกัน จิตใจของผู้นั้นก็จะมีแต่กิเลสกุ้มรุมแสดงฤทธิ์ออกมาต่างๆคุณโยมเคยเห็นกิเลสเขาแสดงฤทธิ์ไหมคุณโยม ฤทธิ์ของกิเลสเป็นยังไง นะ ตาก็ดุจตาปีศาจท่านว่าอย่างนั้นคุณโยม นะ หูก็คล้ายกับหูของยักษ์มาร ไม่สามารถที่จะทนทาน ต่อการได้เห็นต่อการได้ยินเสียงสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณได้ จิตใจของบุคคลนั้นก็จะมีแต่ความรุ่มร้อนเร่าร้อนเหมือนกับอยู่ในขุมนรก เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายจึงควรเจริญอินทรีย์ ทั้งห้าประการนี้ให้มากเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องป้องกันความชั่วร้ายต่างๆความชั่วร้ายต่างๆในที่นี้ก็คือกิเลสนั่นแหละคุณโยม กิเลสมีโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิเป็นต้น เราจะต้องมีอาวุธ มีเครื่องป้องกัน ทำไมถึงจะต้องป้องกันด้วยก็เพราะว่า กิเลสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณโยม เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลายกระทำทุจริตกรรมลงไปอย่างมากมายทีเดียว อย่างเช่นในยุคปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจน ว่าปัญหาของบ้านเมืองปัญหาความไม่ดีชั่วร้ายต่างๆเกิดขึ้นมาเพราะอะไร ตามสื่อต่างๆที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นได้ดูกันไม่ว่าจะเป็นสื่อในทีวีในเฟซใน หนังสือพิมพ์เหล่านี้เป็นต้น มีแต่ ความชั่วร้ายคุณโยม มีแต่ปัญหาไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย นั่นก็ขอให้รู้ว่าเป็นผลงานของกิเลส เพราะฉะนั้นนี่ยุคนี้เป็นยุคของกิเลสคุณโยม เป็นยุคที่กิเลสเจริญรุ่งเรืองมาก ฉะนั้นเมื่อกิเลสเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของบุคคลใดก็ตาม ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลเหล่านั้น ขาดหิริขาดโอตตัปปะ ไม่มีความละอายไม่มีความสะดุ้งกลัวต่อบาปทุจริต ทำบาปกรรมลงไปอย่างมากมายเบียดเบียนกัน ฉ้อโกงทำทุจริตต่างๆลงไปอย่างมากมาย เพราะอาศัยอำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราได้รู้ความเป็นไป ของชีวิตดังนี้แล้วเนี่ย รู้ว่ากิเลสนั้นเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งมวล เป็นต้นเหตุให้ทำบาปทำกรรมลงไปอย่างมากมายเป็นต้นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายให้เราทั้งหลายได้ไปเสวยทุกข์อยู่ในอบายอยู่ในสังสารวัฏ เสวยทุกข์ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วยเราจะต้องหาทาง พยายามป้องกันหาเครื่องป้องกัน ไม่ให้กิเลสมันเข้ามาใกล้เรา และวิธีการป้องกัน ที่ดีที่สุดนั้นก็คือการฟังธรรมนี่แหละคุณโยม การฟังธรรมเนี่ยท่านบอกว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัย เอ่อ เป็นเครื่องบรรเทากิเลสได้คุณโยม เพราะฉะนั้นการฟังธรรมอยู่บ่อยๆเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณโยม เป็นสิ่งที่มีคุณมีค่าเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อชีวิตของเรามาก ถ้าหากว่าเราไม่มีการฟังธรรมหรือฟังบ้างไม่ฟังบ้างเนี่ย อินทรีย์ห้าประการเนี่ยมีศรัทธาเป็นต้นเนี่ยมันก็จะมีกำลังอ่อนลงไปเรื่อยๆคุณโยม เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าประการอ่อนกำลังลงแล้วนี่กิเลสมันก็มีโอกาสเข้ามาได้ กิเลสมันก็จะเกิดขึ้นมาแทนคุณโยม เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้อาหารแก่ศรัทธาอยู่บ่อยๆ ศรัทธาห้ามีมีอะไรบ้างนะคุณโยมหรือสิบขออภัยอินทรีย์ห้ามีอะไรบ้าง ท่านใดทราบอินทรีย์ห้า นิ่งเงียบสงบสยบมา อะไรนะ เออขึ้นต้นด้วยศรัทธา เอาช่วยกันศรัทธาสติ วิริยะสมาธิและปัญญา นี่เขาเรียกว่าอินทรีย์ห้าคุณโยม ปกครองหรือความเป็นใหญ่ ฉะนั้นอินทรีย์ทั้งห้าประการเนี่ยที่จะมีกำลังได้ต้องอาศัยการฟังธรรมเป็นเบื้องต้นนะคุณโยม ฟังธรรมอยู่บ่อยๆการฟังธรรมนั่นแหละเป็นการให้อาหารเป็นการให้วิตามินแก่อินทรีย์ทั้งห้าประการ เป็นการเปิดช่องเปิดโอกาส ให้อินทรีย์ทั้งห้าประการที่ยังไม่เกิดก็จะมีโอกาสได้เกิดขึ้น อินทรีย์ทั้งห้าประการเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นเมื่ออินทรีย์ทั้งห้าประการมีกำลังแก่กล้าเราก็ทำบุญทำกุศลได้ง่ายคุณโยม เราก็จะไม่ขี้เกียจไม่ขี้คร้านในการทำบุญทำกุศล แล้วเราก็จะงดเว้นจากบาปอกุศลได้มากในแต่ละวันแต่ละวัน ก็จะต้องอาศัยอินทรีย์ ทั้งห้าประการนี่แหละถึงความแก่กล้าคุณโยม แล้วเราก็จะทำบุญทำกุศลได้จนตลอดชีวิตนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าเราขาดการฟังธรรมแล้วเนี่ย อินทรีย์ห้าประการมันก็จะถอยกำลังอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆเมื่ออินทรีย์ทั้งห้าอ่อนกำลังแล้วกิเลสมันก็ได้โอกาสคุณโยม กิเลสก็ได้โอกาสเข้ามาเกิดขึ้นถ้ามันมีกำลังมากก็ทำให้เราทิ้งจากบุญกุศลไปเลย เลิกนับถือพระพุทธศาสนาไปเลยก็ได้ เลิกให้ทานเลิกรักษาศีลเลิกฟังธรรมไปเลยก็ได้เพราะอำนาจของกิเลส มันมีกำลัง ฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้อาหารของกิเลสมากคุณโยม ไปที่ไหนทางไหนก็มีแต่อาหารของกิเลส ยิ่งกดเข้าไปใน YouTube ใน Facebook หน้าจอทีวีใช่ไหมคุณโยม นั่นคืออาหารของกิเลสทั้งนั้นเลย อาหารของกุศลนี่มีน้อยมากคุณโยม นะอาหารของกุศลที่จะเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้กุศลเกิดขึ้นเนี่ยน้อยมาก แต่เหตุปัจจัยที่จะทำให้กิเลสเกิดขึ้นนี่มีมากเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่มีอาวุธไม่มีเครื่องป้องกันแล้วนี่ อันตรายของชีวิตก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายคุณโยม เพราะฉะนั้นอยากให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอย่าได้ท้อแท้ อย่าได้เหนื่อยหน่ายในการฟังธรรมคุณโยม โอกาสที่เราจะได้เกิดมาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของง่ายเลย นะเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้เวลาของชีวิตตรงนี้แหละคุณโยม แสวงหาประโยชน์จากพระพุทธศาสนาให้มาก แสวงหาปัญญาจากพระพุทธศาสนาให้มากคุณโยม ถ้าหากว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราไม่มีปัญญาติดตัวไปเลยนี่น่าเสียดายนะคุณโยม น่าเสียดายมาก เราตายไปกับความโง่พร้อมกับความโง่นี่น่าเสียดายมาก อาตมาได้ ไปอ่านเจอโอวาทของพระเถระรูปหนึ่งคุณโยม อ่านแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมาก ท่านจะให้โอวาทแก่ลูกศิษย์ลูกหาท่านทุกๆวัน ท่านกล่าวไว้ว่าเราก็ให้โอวาทแก่ตนเองด้วยคุณโยม ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้าจะตายไปพร้อมกับความโง่ นะ ขอไปถ้าหากข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ด้วยความโง่ ข้าพเจ้าจะขอตายเสียดีกว่า เพราะการตายนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้คุณโยม อาตมาอ่านแล้วประทับใจมาก คือที่ท่านสอนแบบนี้ ก็เพราะว่า โอกาสที่จะได้เกิดมาพบคำสอนของพระเจ้าคุณโยม ซึ่งเป็นคำสอนที่อัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยเหตุและผล เป็นคำสอนที่ทุกคนสามารถเข้าไปพิสูจน์ได้ เป็นคำสอนที่ลดละกิเลสทำลายกิเลสให้หมดไปจากจิตใจได้คุณโยม ถ้าเราได้เกิดมาพบคำสอนนับถือศาสนาพุทธแล้วเนี่ย เราไม่ยอมศึกษาเล่าเรียนเลยคุณโยมท่านก็บอกว่าโง่ต่อไปเราจะต้องโง่ ชาตินี้ก็โง่ชาติต่อไปก็โง่ โง่หลายภพหลายชาติคุณโยม เพราะฉะนั้นท่านจึงให้กำลังใจตนเองแล้วก็ให้กำลังใจลูกศิษย์ว่าเมื่อเราได้เจอคำสอนแล้วเราควรที่จะพยายามเพียรในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มาก เพราะอะไร เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นโอสถอย่างดีคุณโยม เป็นยาอย่างเลิศเป็นยาวิเศษนักรักษาโรคอะไรคุณโยมรู้ไหม คุณโยมแม่ประนอม คำสอนของพระพุทธเจ้ารักษาโรคอะไรได้บ้าง ท่านบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านะรักษาโรคคือโรคโง่ ฉะนั้นใครศึกษาดีแล้วนี่นะ ศึกษาโดยถูกต้องโดยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่มีอคติ สามารถทำให้บุคคลนั้นหายจากความโง่ได้ ความโง่ก็คืออวิชชาหรือโมหะ ความไม่รู้ในธรรมแปดประการนั่นแหละ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้หรือในโลกไหนๆก็ตาม เกิดขึ้นมาพร้อมกับอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ในธรรมแปดประการคือไม่รู้ในอริยสัจสี่ ไม่รู้ในรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นไปแล้วในอดีตเป็นไปแล้วในอนาคตเป็นทั้งอดีตอนาคตเหล่านี้เป็นต้นคือความไม่รู้ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักประโยชน์โลกนี้ไม่รู้จักประโยชน์โลกหน้า ไม่รู้ในเรื่องกรรมผลของกรรมไม่รู้ในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้หนทางที่จะนำตนให้พ้นจากทุกข์ เหล่านี้เป็นต้นอันนี้เป็นสภาวะของอวิชชาคือความไม่รู้ ฉะนั้นชีวิตของเราจึงเกิดมาพร้อมกับอวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้นั่นแหละเป็นปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลายก็ทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างลงไป ทำให้สัตว์ทั้งหลายต้องเสวยความทุกข์ อยู่ในสังสารวัฏตลอดระยะเวลาที่ยาวนานมากเลย เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ขยมถือว่าได้สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐแล้ว ได้สิ่งที่ยากแล้วขยม แถมเรายังได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอีกด้วย ซึ่งเป็นศาสนาเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้คุณโยมมีศาสนาเดียวในโลกในอนันตจักรวาล เพราะฉะนั้นเราได้พบสิ่งที่ล้ำค่าแล้วคุณโยม ถ้าเราตายไปพร้อมกับความโง่เนี่ยน่าเสียดายมาก ฉะนั้นเราจะต้องตายไปพร้อมกับความฉลาด จะต้องมีปัญญาติดตัวไปคุณโยม เมื่อเรามีปัญญาติดตัวไปแล้วสังสารวัฏของเรามันไม่น่ากลัว แต่ถ้าเราตายไปพร้อมกับความโง่สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดของเรามันน่ากลัวมาก เพราะมิจฉาทิฏฐิคนพาลรอเราอยู่ข้างหน้าอีกมากมาย ถ้าหากว่าเราไม่มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันแล้วเนี่ย ชีวิตของเราจะต้องไปเกิดอยู่ในตระกูลมิจฉาทิฏฐิอีกเท่าไหร่ เราจะต้องไปคบค้าสมาคมกับพวกคนพาลอีกเท่าไหร่แล้วก็เป็นปัจจัยให้เราทำความชั่วลงไปอีกเท่าไหร่ แล้วโอกาสที่เราจะถอนตัวออกมา จากสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเรามีปัญญาติดตัวไป เราอาจจะพลาดพลั้งทำความชั่วลงไปตามเพื่อน ที่เราเข้าไปคบหาสมาคมด้วยแต่อำนาจของปัญญา ที่เราสั่งสมเอาไว้นี่แหละคุณโยมมันจะไปช่วยกระตุ้นเตือน มันจะทำให้เราถ่ายถอนตัวออกมาได้เร็วๆไว ฉะนั้นปัญญาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ปัญญาเนี่ยเป็นสมบัติของนักปราชญ์ความประมาทเป็นสมบัติของคนของคนโง่ ฉะนั้นความเสื่อมเสียใดๆก็ตามคุณโยมยังไม่ร้ายแรงเท่ากับความเสื่อมเสียปัญญา ความเสื่อมเสียเป็นปัญญานี่เป็นการเสื่อมเสียที่ร้ายแรงที่สุด เพราะจะทำให้เราจมอยู่ในสังสารวัฏตลอดระยะเวลาที่ยาวนานมาก ฉะนั้นการฟังธรรมนี่แหละจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยหนึ่งคุณโยม ฟังให้มากศึกษาเล่าเรียนให้มาก เพื่อให้อาหารแก่อินทรีย์ทั้งห้าประการ เพื่อปรับปัญญาปรับทิฏฐิของเราให้มันเห็นถูกให้มันให้มันเห็นตรงต่อความเป็นจริงตรงถูกตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อใจของเรามันมีความเห็นถูกเห็นตรงแล้วนี่การทำการพูดมันก็ถูกตรงไปด้วย กุศลธรรมต่างๆมันก็จะหลั่งไหลออกมาทาง กายทวารวจีทวารและมโนทวารอย่างมากมายทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังเป็นเครื่องปิดกั้นไม่ให้บาปอกุศลหลั่งไหลเข้ามาด้วย อันนั้นเป็นกองทุนเป็นกำไรของชีวิตเราคุณโยม ฉะนั้นอาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องของ สมบัติของอุบาสกต่อจากครั้งที่แล้วคุณโยม ตามในที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ซึ่งมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ด หน้าสามร้อยหกสิบสี่บ้างแล้วก็เล่มที่สิบเจ็ดหน้าสามร้อยสามสิบหกเป็นต้นบ้างคุณโยม พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงในเรื่องของคุณคุณสมบัติหรือที่เรียกว่าสมบัติความถึงพร้อมของอุบาสกอุบาสิกา ว่าอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนานั้นน่ะจะต้องมีคุณสมบัติอะไรประจำใจบ้างคุณ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดพระองค์ทรงแสดงเอาไว้ในมหานามสูตร พระองค์ทรงแสดงสมบัติของอุบาสกเอาไว้อยู่สี่ประการคุณ ประการที่หนึ่งก็คือมีศรัทธา โดยเฉพาะตถาคตโพธิศรัทธา คือมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระปัญญาตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ทรงเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้รู้แจ้งโลกดังนี้เป็นต้น นี่คือคุณสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา จะต้องมีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใส มีความเชื่อความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะคุณโยม จะต้องมีตถาคตโพธิศรัทธา ฉะนั้นเมื่อเรามีความเลื่อมใสศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัยแล้ว ความศรัทธาเลื่อมใสในเรื่องกรรมผลของกรรม ก็จะเกิดขึ้นติดตามมา แล้วก็จะมีกำลังมากคุณโยม ฉะนั้นเมื่อเรามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสดังนี้แล้วเนี่ย ศรัทธาความเลื่อมใสนั่นแหละเป็นคุณธรรมเบื้องต้น ในอันที่จะทำให้บุคคลเนี่ยมีความริเริ่มมีความดำริ คิดจะทำคุณงามความดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีลเป็นต้นเหล่านี้คุณโยม จะต้องอาศัยศรัทธาเป็นเบื้องต้น ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธามีความเลื่อมใสในเรื่องกรรมผลของกรรม เชื่อว่าทำกรรมดีได้รับผลดี ทำกรรมชั่วได้รับผลชั่วตรงตัวแน่นอน ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อ โลกหน้ามีจริง การเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเราก็จะไม่ประมาทในชีวิต อันนี้เป็นคุณธรรมประการที่หนึ่งคุณโยมเป็นคุณสมบัติประการที่หนึ่ง ของอุบาสกอุบาสิกา ประการที่สองบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีการงดเว้นจากปาณาติบาตคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยไปจนถึงมนุษย์ ไม่ฆ่าด้วยตนเองไม่ใช้ให้คนอื่นฆ่าเราจะต้องงดเว้น เว้นจากการลักทรัพย์ ไม่ถือเอาวัตถุสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ที่เขาหวงแหนอยู่ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงและเว้นจากการดื่มสุราเมรัย นี่เป็นสมบัติของอุบาสก ประการที่สามอุบาสกนั้นจะต้องเป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ เป็นผู้ยินดีในการให้ ชอบบริจาคทานข้าวน้ำแก่สมณพราหมณ์เป็นต้น อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอีกประการหนึ่ง ประการที่สี่บุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้มีปัญญา มีปัญญาเห็นความเกิดดับของนามรูป ชำระกิเลสได้ เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล ดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงเป็นต้น อันนี้ก็เรียกว่าเป็น ปัญญาขั้นสูงสุดเกี่ยวกับการภาวนาเป็นการเจริญวิปัสสนาจน โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นรู้แจ้งในอริยสัจสี่บรรลุเป็นพระอริยบุคคล แต่เรายังไม่ถึงขั้นนั้น ก็ยังไม่เป็นไรก็ขอให้เรามี กรรมสกตาปัญญาแค่นี้ก็เป็นกองทุนเป็นกำไรของชีวิตแล้วคุณ มีปัญญารู้ในเรื่องกรรมผลของกรรมรู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อความเป็นผู้เลวและประณีต แค่เรามีปัญญารู้ในเรื่องกรรมนี้ก็ ถือว่าสุดยอดประเสริฐแล้วแหละคุณโยม เพราะถ้าเรามีปัญญารู้เรื่องกรรมแล้วเราเว้นจากบาปได้มาก เราจะทำบุญได้เยอะ ในแต่ละวันแต่ละวันและเราจะทำคุณงามความดีได้จนตลอดชีวิตด้วย ยิ่งถ้ามีปัญญาแก่กล้ามากขึ้นเท่าไหร่ เราจะไม่หวั่นไหว ในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะไม่หวั่นไหวในการทำคุณงามความดีคุณโยม เพราะฉะนั้นนี้เป็นคุณสมบัติหรือเป็นสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้คุณโยม สมบัติของอุบาสกอุบาสิกาก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณโยม ยังมีต่ออีกแต่ว่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเสียแล้วคุณโยม ก็คงจะดำเนินต่อไปไม่ได้ เอาไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยมาฟังต่อกันแล้วกัน ฉะนั้นวันนี้ อาตมาก็ต้องขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ขอจงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้ปราศจากอุปัทวเหตุอันตราย ประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ ขอให้มีอายุยืนยาว เพื่อที่จะได้อยู่ทำคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วรรณะขอให้มีผิวพรรณผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่จะมาเบียดเบียน อันหนึ่งคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ